โอ้ยเย็ดเป็ด
เริ่มไหนอะ
แป๊บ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  เซิร์ฟเลยขอแชร์กลุ่มแป๊บนึง
มาดูมาดูเฮ้ย ไอ้คีเปิดว่า
เซิร์ฟเลยขอแชร์กลุ่ม
เข้าเลยนั่นน่ะ
พร้อมยังครับ
พี่ต้อมอยู่ไหมพี่ต้อม
โจ
เอาก็ไป สปีดไปแล้วก็ได้ดาวสกิลสองเอาแม่งยิงกันเลย
ลูกห้องเลยใครก็ได้
โอ้ของผมไม่ได้
แป๊บแป๊บ
ตามเลย
เวลาไม่ถึง1 นาที
ไหนเราจะเล่นยังไง
โอ้
กำลังแชร์กลุ่มอยู่
บ่มีเกิดไม่มูหรอก ฟาร์มใส่วะ ต้องไปต้องไปมูไปอยู่เนี่ยไม่ต้องไป เออใช่แล้วนะเออ
เอาวะ
หาอะไรพี่ต้อม
ปิดเซิร์ฟหรือเปิดเซิร์ฟ
เปิด YouTube ไม่ค่อยมีคนด้วย
20
โอเค
สาจีให้เรานะกี่พออยู่
ป่ะ20ป่ะ แบบ20โอ้โห21คน โรบิน
มาบ่ โอ้หนีไหม เอากดหนีบ่ได้ว่ะแม่ เอ้ย skill ได้ skill ได้
เกิดตอนแคนอะไรวะ
โอ้โหซ้อนเทียบซ้อนสามเทียบเลย
เจ็ดแอคป่ะ เจ็ดแอคป่ะ
กูอยู่แล้วไปฟัง เดี๋ยว
โต๊ะอีกอะ
เจ็ดแอคอะ
โอ้เกิดซ้อนว่ะโอ้เกิดซ้อน
เจ็ดแอคมีเอาเพราะเรามีเจ้คนนึง
โอ้ว่าจะฟังอยากลงไปซอย
ว่าเจ็ดแอคลงตามมาหลังใครเกิดอะหลังนะ
เออผมรู้
ลงต้องลงก่อน ลง
หลังเกิดหลังเกิดหลังเกิดสองตัว หลังเต็นท์หลังเต็นท์สองตัวหลังเต็นท์สองตัว
ตายหนึ่ง
มาลงคือมาลงมาวะ
ระวังสไนนะสไนน่าจะเห็นตูดอะ วิ่งมาละวิ่งมาละ
หลังเกิดสองเข้า
ตายสอง
เป็นขี้เลย
เห็นตูดมีนะสไนผมรู้เลย
ตรงต่อ
เอาเลี้ยวเลยสัตว์ไอ้มึงเลี้ยวเลยนะไอ้เหี้ย เอาแม่งเลยมันไฟครับ
เอาดิยิงดิยิงดิ ตาย
สัตว์
หินล่ะหินตายยัง
เห็นยังมีตัวนึง
ฝั่งผม
มาจับดิจับดูจับดูมา
แทน
เอาแบบตัวปีได้แล้ว
เอาหลังเต้นมาไอ้เหี้ย
ผมยิงได้หมดเลยสองตัว
เอา
เข้าเมืองดิเข้าเมืองดิป่ะเข้าเมือง เดี๋ยวโพสมีระวังวิ่งหลังโพสวิ่งหลังโพส
วิ่งหลังโพสแล้วมาเอาตรงนี้ออกแงะช่วงต่อออกอ่ะเพราะเขาแบ่งทีมแบ่งของกันเลย
วิ่งมาหลังโพสมา เหงื่อออกว่ะ
โอ้โหยังแบ่งของกันไม่เลิกเย็ดแม่มันเยอะอะไรขนาดนั้น
น่าจะเวียดมา
มึงแงะพีดีดิ
แงะอยู่แงะอยู่วิ่งข้ามแล้ว มันแบ่งของอยู่จุดไหน
อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ใต้พีดีเหรอ
ตายหนึ่ง
โอ้โหตายเลย
บวกกันดูคน
วินตายมาวินตายมาวินตาย
มึงอ่ะแทนที่จะไปแกล้งมึง
ตายสองตายสอง
ไปมึงอ่ะ โอ้ยเปิดระเบิด
ตายสอง
พอนะครับ
กูจะฟ้าไป มึงอ่ะแทนที่จะไปแกล้งสวิตเบสเสือไม่เล่นอีก
ตายหนึ่ง
กูยังบอกนี้จะได้ โอ้ยเปิดระเบิด
ตายสอง
พอนะครับ
สามตายสาม
โอเคกูสาเคาะตั้งนาน
อุ้ยกูโดน
หมดหมดพีดีหมดพีดีหมด
สวย
สวย
ตายตายบ้านสองชั้นตายบ้านสองชั้นตาย
อย่างงี้ต้องเก็บของดิสแล้วพี่โคตรเยอะ
หนมแดงมานะหนมแดงมาหนมแดงมาเดี๋ยวพี่ เห็นปะ
อะไรอะไรอะไร
หนมแดงมาตรงตอไม้
ไม่เห็นว่ะเดี๋ยวดูให้
เฮียโน่
เฮ้ยมันชัด 7x 7x ตั้ง
ไอ้สัส
เอาดิ
ห้องเล็กห้องเล็ก
ไหนห้องเล็กห้องเล็กไหน
กลางแล้วห้องกลางแล้ว
โอ้ยต้นไม้ใหญ่มีพี่ต้อมล็อกให้หน่อย
ตายแล้ว
โอ้ยโดนโดนโดนเคาะ
ตายตายตายมืดมืด
โอ้ยพี่ต้อมขอยาหน่อยยาหมด
ห้าแล้ว
ยา
หายแล้วหนีหนีหนี
อู่เข้าครับผม
พีดีเหลือใครเนี่ย
กำลังเก็บยาก่อนเยอะยาหมดไอ้เหี้ยยิงไปห้าตัว
สแกนเรียบร้อย
ต้องมาช่วยแล้วเนี่ย
อู่เข้านะระวัง
สแกนเรียบร้อยแล้วเพิ่งจะมาเนี่ย เจะแรกอ่ะ
เออ
โอ้โหโดนมายาหมดว่ะช่วยหน่อย
โอ้โห
ตาย
เจะแรกเยอะปะล่ะ
โดนพี่เจยิง
เยอะไปเยอะไม่รู้ที่รู้ยิงไปห้าตัวแล้ว
ลงมาเลย
เหลือ14 นัดว่ะ โอ้ยแม็กหมดไอ้เหี้ยเอ้ยสู้ไป
แป๊บหน่อยนะ
20
20
มันจะเช้าหรือมืดวะ
ไอ้กี้มึงพูดเหี้ย
มืดอยู่มืดอยู่
มึง
นานนะกว่าจะเช้า
ตอนนี้มืดหรือเช้า
มืดครับผม
มืด
ตายเหี้ยไม่ตายเหรอ ตายตายตาย
ไอ้ skill หลอกเปล่าล้มอ่ะล้มแล้วลุก
ตายหนึ่งบ้านแดง
โอ้แม็กหมดว่ะเมื่อกี้
โอ้โหกว่าจะลง
ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งไอ้เหี้ย10แล้วเนี่ย
สู้ไปสู้ไป
ผมลงมาช่วยแล้วมา
ไอ้เหี้ยยายมีสักกันหนึ่ง
วินพยายามถ้าลงหน้าเมืองวิ่ง
วิ่งไปยิงอะไรกันอยู่
มาเอาตรง
มันอยู่ไหนแม่งพีดีหมดเลยเหรอ
เออเขาอยู่ช่วงพีดีเยอะ
ผมใต้หลังอู่ผมใต้หลังอู่ตอนแรก
ผมตายในอู่
เขายืนเขายืนแบ่งของกัน
ใช่เหรอ
เออยืนแบ่งของกัน
รอบนึง
เอโฟตาย
มันมีทนายไหมล่ะ
ไม่มีทนาย
ดีแล้ว
คนนี้คนมีใครคนนี้มียาป่ะคนนี้มียาป่ะ
ผมเหลืออันเดียว
โอ้โห
เจ๊ส้มอยู่ป่ะเจ๊ส้มอยู่ป่ะ
ตัวผมยิงเจโฟตายไปแล้ว
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ไอ้ใหญ่ตาย
ออกมาออกมา
โอ้ตายเหี้ยโคตรเยอะ
เอาพีดีเอาพีดีเอาพีดี
ไม่ฆ่าเลย
ร้านโล่งที่อะไรวะ
ยิงร้านโล่งดิ ไม่ตายไม่ตาย
สองชั้นก็จะต้อง
ตอนนั้น
ขึ้นหลังคานี่เสียเปรียบเลยอ่ะ
เอามันขึ้นหลังคาแล้วอ่ะ
ขึ้นหลังเออมันขึ้นหลังคามันขึ้นมา
ขึ้นหลังคามันคุมได้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เงี้ยไปเลยเงี้ยไปเลยเดี๋ยวตีนี่
โอเค
วิ่งทางนี้ไม่ได้เลย
เออมีตัวซอยเข้ามัน
ต้องวิ่งสายสวน
มันมีเวียนด้วยนี่ว่ะ
ใช่เหรอ
โอ้มีเห็ดเนาะเอาไม่ได้
มีไหม
ไหนเจ็ดแอกวะไม่เห็นสักตัว
แล้วแค่อะไรมันมีแค่7แอคนะ
แขนรวมป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่7แอค
มันตายหมดแล้ว
แต่เขามีชื่ออะไรบ้างไม่รู้บ้าง
นอนเลย
เงี้ยไปเลยเงี้ยไปเลย
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
เออให้วินทำให้อะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง T G T O B คุยไรบอกกูเล่นเวลาแข่งกากอะมึงไงจัด
เอ้ผมกลับแล้วกลับแล้ว
โอ้ย
ใครเห็นตัวผมเก็บไปเลยนะกลับแล้วกลับแล้ว
เจ็ดแอคเจ็ดแอค
เอาหน่อยดิ
โอ้เต็มพีดีเลยเจ็ดแอคตายสอง
นี่ไง7แอคแค่
สองตายสองแล้ว
โอ้ยแม่ติดเน็ตที่อะไรเนี่ย
มาวินด้วยไอ้เหี้ยเออเขารวมมาเนี่ยมันจะรวมเนี่ย รักชื่อเหี้ยอะไรมั่ง
ห้องไหน
โอ้โหตาโต้ เหี้ย
ห้องไหนตาย
ยังแพ้เลยไอ้ยินบอกซ้อมทีมกาก
ตายตายพีดีตายแล้ว
เอาดิ RPD ได้ RPD ได้
มันมีนิดเดียวเองนะ
มีนิดเดียวพี่ยิงตายไปตัวนึงแล้วน่ะ
เข้าเมืองไม่ได้เหมือนกันมันโดนแคน
มันโดนแคนเท้า แคนเท้าอยู่ที่ตัวทีอ่ะผมไม่อยากยิงมันปล่อย
จะเข้าแล้ว
แม่ไก่
ตายเลยโอ้โหอะไรวะ
เฮ้ยเหมือนได้ชักเสียง M1 เลยเฮ้ยเหมือนได้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไม้ใครอ่ะไม้ใครอ่ะ
ไม่ไข่วะเตะดิเตะทิ้งไปเตะไป
ไม้ใครอ่ะ
เฮ้ยเอ็กอะ20
ยาไม่มีเล่นวะ โอ้ไอแอมเ
โ
อ้โหผมตกมันเกิด
โซล่าลงแล้ว
เกิดเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยผม
อะไรลงไม่รู้พี่โด
โซล่าออนสามไง
เอาดิเอาดิมีสกิล
เก็บไปสอง
แทนที่อะไรลงมาลงนะ
โอ้ไม่ไหว
เจ้าตัวไหนวะ
ไม่ไหวแล้ว
7X แม่งมีแคน
7X อะไรเซิร์ฟไม่มีครับมีนิดเดียวเอง
7X มีแคนที่แม่งไม่รู้ไอ้เหี้ย7 I am ก็มี
สองจากค้าง
ปรับเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ
แคนมันลงอ่ะแคนอะไรลงไม่รู้อ่ะ
เซิร์ฟ18ป่ะมันรวมกัน
ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคโอเค
จัดของเลยแป๊บนึงครับ
เราไม่ได้จัดของเลย
เฮ้ยอย่างนี้ก็หัวบอสมือเลยอ่ะ
ดัดไม่มีหรอ
ไปนะไม่บอสแล้วเหรอ เอามาแล้ว
กินข้าวก่อนแล้วกัน แป๊บนึง
150จะปล่อยออก
กินข้าวก่อน
ไอ้เหี้ยถามก็
User was moved to your channel.
หายช็อตยังพี่
ยัง
ต้องกินข้าวก่อนนะ
โอ้ลืมเอาไนท์ลงมาอือหือ
จี้มึงรับอะไรเยอะแยะวะ
ของหมดเลย
กี่อะไรอ่ะ500เหรอ ปามาร์กูมีนะ
เดือนหนึ่งทีหนึ่งอะ
เฮ้ยรอ
เท่าไหร่
ปามาร์กูมี
แล้วที่เติมเข้าอีก
อยู่นานๆปล่อยตู้เอ็กบู300ออก
เราตังค์เห็นเหรอ
ตีสดเลย
18
300
ได้
งานกันนะ
ตู้เดียว
อะไรนะเลสบู300
มันมีอย่างอื่นนะ500
กี้
ไม่ใช่เหรอเจอ
กี้ปามาร์มีตังค์
แนะนำเลยแกซื้อ
เอาแบบ50ดิไปคนตู้ไปต้องไป
พ่อค้าดังๆ
ดู เอา60บอกอะ50บอก
รอบนั้นเอาไม่ทันมี
วันนั้นไอ้ตู้ดำ250บอบัวอะไรปะเด็ก
เฮ้ย
ไอ้ตังเองมีดีเอ็กซ์วะ
มีไม่มีพี่มีแค่200อัน
ไอ้ตังดีเอ็กซ์วะ
พี่เอาปะเนี่ยประมาณเนี่ย
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อย
ได้เลย
บอกว่าเอาห้า
เงียบไม่หน่อย
อ๋อเงียบหน่อย
ไม่ใส่ใครมีสั่งกติ
ใคร
ครับมีสั่งกติป่ะครับ
ครอบเลยช่วย
ได้50ได้3
ไอ้
สายสอง
ใหญ่หน้าพี่ป่ะ
แดงหนึ่งเคลียร์
ไม่ฟาร์ม
วิ่งไปไหน
จะเข้าพี่อ่ะ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้บวกเลย
อะไรพี่ต้อม
เติมนะ
ตอนนี้กดคุ้มเลยอะ
ลงเซิร์ฟแล้ว
เซิร์ฟ18
เฮ้ยที่ไหนเดี๋ยว
หัวกับเพื่อนเลย
อยู่แล้วเมื่อกี้
เหลือไม้ต้นไม้ใหญ่มีนะเนินดิน
ไม่อะนะ
เนินดินโดนชาร์จสองเลย
หน้าเมืองเหรอรู้ลานโลก
โอ้ยเอ้ยตกโลมาตกพี่ละ
โอเค
ตำรวจเยอะป่ะ
โดดมาดิโดดมา
แป๊บโดนชาร์จหลังบ้านอยู่
มันเจ็บของ
เข้าหน้าบ้านแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยกูเจอหัวกูตายต้ม
เงียบไม่หน่อยพยายามเงียบ
แจกเพชรนี่เขาซื้อหมดเลยนั่นพี่ข้างหลังพี่ไม่มองโอ้โหเขาสั่งแจกให้พี่
ขอบคุณครับต้อม
โอ้ผีเหี้ยห้องเป็นนักตบไว้
ใบมันวิ่งบอกเก่าตัว
ทิ้งมาให้หมด
เกลียดจริงๆเลยคนละไม้
เสื้อไปดู
เอาแล้ว
โอ้ยดีด้วยว่ะ
ก็ได้เป็นสังกะสีนะ
เจ็บเจ็บ
ถอยออกมาก่อนดิเดี๋ยวมันตายดิ
โอ้ยตายของจัด
แมงเลยนะแมงเลยนะ
ปั่นทีมแทน
เดี๋ยวมันกับเบียดจับจับ
เอาได้ไหม
กำลังลงกำลังลง
อะไรวะเมื่อกี้แม่งมันหามันส่วนตายเลยไอ้บ้าเอ้ยผมจัด มันไม่คมจังวะ
ไปนี่ดู ดูไป
ไม่ใครอะแย่มากเลย
ไปสอง ถามว่าไง ช่วยหน่อยโดนชาร์จ
หยุดไหน เห็นสามมีเหรอ
อยู่ใต้หินใต้หิน
ไปมี SU6 บ้างจะเอา DX แรก
ตาย
ไป
มีครับ SP6 เหรอ
ต้นไม้โด
ต้นไม้ไหน
เพื่อน
เอาบ้านแดงหนึ่งเนี่ย สวย
สวย
หมดไหมแดงหนึ่งอ่ะ โอ้โห
ไอ้วิธีกูไปไหนวะ
หน้า
เอ้า
แทนหนีกูเนาะไปเปลี่ยนมา
ตายไหมหน้าบ้านตายไหม
เฮ้ย
โดนแน่มึงโดนเปิดกูก่อน มึงโดนแน่
ไปเปลี่ยนแลนหนีกูเนาะสิมาฆ่ากูเนาะ
เนี่ยยิงกูตายสัตว์อิ่มเลยเพื่อนกู
รู้สึกว่า
พี่ต้อมโลกขอยาเขาพี่ได้ปะ
กูมีดักกูได้กินแล้วเนี่ย
ศพ SVD น่ะศพพี่น่ะเพื่อนยิงแตกแล้ว
นี่ผมยิงคนละศพนะ
นั่นแหละ SVD กว่า
มันบอกว่า บ่ทันจะ
เรื่องมือแม่งเย็นไอ้สัตว์เล่นไม่ออกว่ะ
โอ้ยทำไมอย่างนี้วะ ขี้เกียจเล่นละกูเริ่มพอละเริ่มพอละ พอละไม่เล่นละ เฮียยิงไม่ได้